ลุงครับได้ยินเสียงชัดไหม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดา แชลแนล นะคะ เรามาดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเอ่อที่เรามากันนะครับมาในวันนี้แล้วก็อีกสองคืนหรือสามคืนเนี่ยนะครับที่มากับลุงพลป้าแตนแล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์แล้วก็มี
ได้ยินเสียงชัดไหมครับ ไม่ไม่
เอฟ ซี มาด้วยเนี่ยนะครับกิจกรรมของเราเนี่ยคือเราตั้งใจที่จะมาพักผ่อนแล้วก็มาทำบุญนะครับก็ที่เรา plan ไว้เนี่ยว่าเดี๋ยวเราจะมีการไปพรุ่งนี้เราจะมีการไปแจกทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่โรงเรียนแถวๆเนี้ยนะครับโดยมอบทุนการศึกษาแล้วก็เอ่อมอบอุปกรณ์การเรียนแล้วก็อุปกรณ์กีฬาให้กับเด็กๆนะครับ
พี่ตั้มครับคือมีคนตั้งข้อสงสัยว่าทำไมต้องอ่า มีการเชิญลุงพลออกนอกพื้นที่ช่วงที่พี่อัจฉริยะมาพอดีเลย
ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยอันนี้เรามาพักผ่อนกัน
คือ
นะครับส่วนเขา
คือเราวางแผนไว้นานแล้ว
ไม่ได้วางแผนไว้นานครับคือผมได้เสร็จผมก็ถามลุงพลว่างไหมถ้าลุงพลว่างเราก็มาเลยนะครับไม่ได้มีเกี่ยวอะไรกับใครเลยเรามาเนี่ยเราต้องการที่จะมาพักผ่อน
อืม อืม
นะครับ
คือตรงนี้เราตกลงรับทำคดีให้ลุงพลยังครับ หรือว่า
อ่ะ
เรารับเพราะความสงสารว่าเรามีปัญหากับ
อ่ะเอาทีนี้ครับเราเราเราผมตอบให้เลยแล้วกันนะครับไหนๆวันนี้สื่อมวลชนแล้วก็ยูทูบเบอร์มากันเยอะแล้วนะครับตกลงเนี่ยผมเนี่ยรับเป็นทนายให้กับลุงพลในคดีน้องชมพู่นะครับ
คนคนหนึ่ง
ครับผม
มีเหตุผลไหมครับ
แปลว่าเข้าเงื่อนไขทั้งหมดสามเงื่อนไขที่วางไว้แล้วใช่ไหมคะ
ก็ ก็คือตอนนี้นะครับเท่าที่ผมประเมินทุกอย่างดูเนี่ยคือผมพร้อมที่จะเป็นทนายให้กับลุงพลแล้วนะครับ
อืม
ก็ครบทุกอย่างที่ผมคิดไว้แล้วแหละว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ
ครับอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตัดสินใจเป็นทนายครับ
ไม่มีอะไรจุดเปลี่ยนเลยครับแต่ว่าคือเรื่องนี้มันอยู่ที่ตัดสินใจของผมว่าจะเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับเมื่อผมได้ข้อมูลทุกอย่างเพียงพอแล้วเนี่ยนะครับผมก็ตัดสินใจนะครับ
อืมเกี่ยวกับมายืนปักธงตรงข้ามกับพี่อัจฉริยะหรือเปล่าครับ
เพราะว่ามันทางกระแสโซเชียลเขามองว่าเป็นเคยเป็นมีปัญหากันตรงนี้ครับ
ไม่เกี่ยว ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับที่ผมบอกตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับคือนักข่าวก็พยายามที่จะจับมามาโยงมาถามเนี่ยนะครับแล้วทุกครั้งผมก็พยายามที่จะปฏิเสธไม่อยากจะสัมภาษณ์ถึงนะครับเพราะว่าผมมาทำเนี่ยผมมาทำคดีนะครับวันนี้ก็พยายามที่จะมาถามถึงเรื่องนี้อีกนะครับคือ วันนี้เราต้องการมาเนี่ยเราต้องการมาพักผ่อนแล้วก็มาทำบุญกันนะครับนะแต่วันนี้ไหนๆจะถามผมละเรื่องเกี่ยวว่าผมจะรับเป็นทนายหรือเปล่านะครับผมก็ตอบให้เลยนี่ลุงพลก็เพิ่งจะทราบเนี่ยว่าผมก็ไม่ได้บอกลุงพลก่อน
อืม
นะครับก็ทราบพร้อมกับพร้อมกับทุกคนนะครับ
อืมถ้าอย่างนั้นถ้ารับเป็นทนายแล้ว เรื่องพยานหลักฐานณตรงนี้อะค่ะที่จะมีกระแสการออกหมายจับไปอีกเดือนข้างหน้าหรืออะไรเรายังกังวลตรงนี้ไหมคะพี่ตั้ม
ผมไม่เคยกังวลเลยครับอย่างกระแสออกหมายจับมาเนี่ยที่มาบอกว่าจับวันที่สิบห้ากุมภาแล้วมาเลื่อนไปวันที่เดือนเมษายนนะครับ
อืม
คือมันไร้สาระมากคือที่ผมบอกว่าไร้สาระคืออะไรเวลาตำรวจเขาจะออกหมายจับใครเขาไม่ตั้งป้อมนานขนาดนี้หรอกครับ
อืม
นะแล้วเขาก็จะไม่บอกใครหรอกถ้าเขาจะออกหมายจับจริงๆคือเขาทำตัดสินใจประชุมกันคืนนั้นนะครับไปขอออกหมายจับวันรุ่งขึ้นมาจับเลยตอนเช้าไม่มีใครตั้งป้อม รู้ล่วงหน้าขนาดนั้นนะครับ
อืม
ตรงนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของลุงพลหรือพยานแวดล้อมอะไรของลุงพลนี้เพียงพอยังครับ
ก็เพียงพอให้ผมตัดสินใจได้แล้วนะครับ
เพราะวันนั้นเห็นอันนี้ขอโทษนะวันนั้นผมเห็นว่าไปออกรายการกับพี่หนุ่มกรรชัยแล้ แล้วพอพี่หนุ่มพูดเกี่ยวเรื่องไทม์ไลน์เห็นเห็นทนายตั้มจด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 
ใช่ครับมันก็ต้องเก็บข้อมูลคือที่ตอนนั้นจดของคุณหนุ่มเนี่ยคือผมคุณหนุ่มเขาถามยาวผมก็ต้องจดไว้ว่าเขาถามว่าอะไรบ้างหนึ่งสองสามนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตอบตอบต่อไปแล้วเดี๋ยวผมพูดเป็นคนพูดยาวด้วยเดี๋ยวจะลืม
อืม
ว่าเขาถามอะไรบ้างนะครับ
พี่ตั้มคะขออนุญาตค่ะที่เราคุยกันก็คือณตอนนี้พี่ตั้มก็ยังเชื่อว่าลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์จากการพูดคุยจากการได้สัมผัสหลายๆอย่างที่เราได้คุย
มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับนะครับจากการที่ไปตรวจสอบอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าผมจะไม่อยู่ในเหตุการณ์นะครับแต่ว่าผมก็ได้คุยกับลุงพลป้าแตนนะครับแล้วทั้งสองท่านเนี่ยเขาก็ไว้วางใจให้ผมนะครับอยากให้ผมเป็นทนายในคดีน้องชมพู่ถ้าเกิดว่าถูกดำเนินคดีนะครับผมก็พร้อมนะครับแล้วก็พยานอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ได้มาจากหลายๆคนที่ช่วยกันให้เบาะแสแล้วแหละถึงแม้ผมจะเข้ามาในคดีทีหลังนะครับแต่ผมก็รู้แล้วคือ
อืม อืม
บางคนเนี่ยไม่เข้าใจอาจจะคิดว่าไอ้หลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยเอามาให้ผมทุกอันเนี่ยบางอันผมก็ตัดทิ้งผมดูแค่ไม่กี่อย่างนั่นเองนะครับในการตัดสินใจ
อืม อืม ขออนุญาตถามลุงพลลุงพลคะเมื่อสักครู่ที่ทนายตั้มเนี่ยได้
ครับ
รับปากแล้วว่าจะเป็นทนายในคดีน้องชมพู่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ ก็รู้สึกดีใจครับที่ทางทนายตั้มท่านรับปากที่จะ เป็นทนายให้นะครับถ้าเกิดว่ามีหมายจับจริงๆแล้วถ้าเจ้าหน้าที่เขาสงสัยในตัวผมนะ ก็ มีหมายเรียกเชิญผมไปก็ได้เพราะว่าผมก็ มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งอยู่แล้วก็ให้ความร่วมมือตลอด ไม่ได้มีปัญหา
ในส่วนนี้เออวันนี้ทางพระอาจารย์พลก็บอกว่า
ครับ
อยากให้เวลาลุงพูดอะไรก็เหมือนว่าให้มีสติเหมือนกับพูดให้น้อยลงเพราะว่าลุงพลก็เป็น ศิษย์ของพระอาจารย์พลเวลาพูดลุงพลพูดอะไรไปก็จะย้อนกลับไปหาพระอาจารย์พลตรงนี้เรา มีความคิดยังไง
คือผมว่ามันมีคนพยายามโยงผมกับพระอาจารย์พลให้เป็นลูกศิษย์ลูกหากันจริงๆแล้วผมก็นับถือพระพุทธศาสนาอยู่แล้วพระอาจารย์พลก็เป็นพระอีกวัดหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสนะครับไปกราบนมัสการท่าน
อืม อืม
คือไม่ได้เป็นลูกศิษย์โดยตรงครับไม่ได้เป็นลูกศิษย์โดยตรงครับ
เขาถามป้าแตนเกี่ยวกับเรื่องบัญชีบริจาคป้าแตนตอนนี้ก็คือมันก็มีแบบว่าเออพวกแฟนคลับที่เขาโอนมาหรือว่า เอฟ ซี ที่เขาโอนมาแล้วเขาก็อยากได้เงินคืนเพราะป้าแตนบอกว่าวันนั้นป้าแตนบอกว่า ให้ส่งหลักถงหลักฐานสลงสลิปมาเดี๋ยวจะโอนคืนแต่เขาก็มีการส่งมาทาง inbox ทางข้อความทางเอ่อทางไลน์แต่เขาทางป้าแตนเนี่ยก็ไม่ได้มีการเปิดอ่านหรือว่าแบบ โอนเงินคืนไปตรงนี้เรามีความคิดยังไงครับผม
ป้าก็ยังไม่เห็นมีเลยที่มาโทรมา
เขาส่งมาทางทางข้อความครับ
ข้อความในไลน์ของป้ายังไม่มีลุงมีไหมของลุงไม่มี
ไม่มีการเปิดอ่าน
ชื่อเดี๋ยวนะที่ที่นักข่าวไปถามมานี่ชื่ออะไรครับถ้าเกิดว่ารู้ชื่อเราจะได้ไปดูว่าเขาโอนมาจริงไหม
ใช่เพราะว่าเรามีเรา
เขาเขา
ถ้าโอนมาจริงไว้เราก็โอนคืนให้
มีอ่ะ เรามี statement หมดแล้วเขาเช็คบัญชีอะไร
เขาเขา เขาส่งมาทางเอ่อทางข้อความหรือไม่ก็ทางไลน์
คือคืออย่างนี้นะครับ บัญชีที่ทางเขาติดต่อว่าอยากได้เงินคืนเนี่ยเป็นบัญชีไหน
อืมแค่นั้นเอง
นะครับ ถ้าถ้าเป็นบัญชีที่ทำอ่าศาลาวัดสำนักสงฆ์ภูหลวงใช่ไหมครับอันนี้เราก็ได้สร้างไปแล้ว ส่วนเป็นบัญชีที่เป็นสร้างปู่ปาริจิตนาคราชอันนี้เราก็ได้ลงมือทำแล้วนะครับการบริจาคคือมันไม่ควรที่จะมีการ ตีกลับคืนด้วยซ้ำไปแต่ถ้าเป็นบัญชีของป้าแตนที่ว่ามีการไปโพสต์อันนั้นเรายินดีที่จะให้ ครับ ความรับผิดชอบให้หมดเลย
ก็มัน
ครับ
มันมีไหมที่ ทีหนึ่งที่ว่าเขา เขาโอนมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็คือให้ลุงมาเอ่อซื้อเสาเสาไฟฟ้า โอนมาโอนมาให้นะแต่พอดีวันนั้นน่ะมีการไฟฟ้าเขามาลงเสาให้ฟรีแล้วแล้วเขาก็เลยบอกอยากได้เงินคืนเพราะว่ามันผิดวัตถุประสงค์อะไรแบบนี้
เอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ทางลุงพลไปตรวจสอบแล้วกันนะครับว่าไอ้ที่โอนมา
เดี๋ยวนะ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาจะโอนมาในเรื่องอะไรนะครับแล้วสมมติว่าถ้าเขาอยากจะได้คืนจริงๆนะครับถ้าอย่างนั้นก็คงจะไม่มีปัญหานะครับแต่ขอให้เอาหลักฐานมานิดนึง
แล้วมันก็มีอีกอีกคนสามแสนเขาก็อยากได้คืน
นะครับ ใครอะใครอีกแสน
สามแสนสามแสนเลย
เป็นรู้สึกจะเป็นเจ้าของกิจการอะไรเนี่ยแหละ
สามแสนอะไร
แต่ก็ต้องมีใบสลิปมานะว่าสามแสน
อาหารทะเล
เขาทำเขาเขา
เพราะว่าในบัญชีไม่มีโอน
ถ้าสมมติว่ามีใบถ้ามีใบแจ้งมาว่าโอนมาเท่าไหร่ยังไงก็คือเราพร้อมที่จะโอนคืนทุก
จ้ะ โอเค
อัน
อย่าง
ใช่ค่ะ
อันอันนี้ยืนยันเรื่องเรื่องบัญชีนะครับถ้าเป็นบัญชีที่มีการโพสต์ล่าสุดเรายืนยันคืนให้นะครับ
อืม
ส่วนถ้าเป็นบัญชีอ่าทำสำนักสงฆ์ภูหลวงที่ผมพูดไปก็คือเราได้ลงมือทำไปแล้วนะครับ
อืม
มันก็คงคืนให้ไม่ได้ถ้าเป็นการคืนก็ต้องคืนให้หมดทุกคน
อืม
นะครับเพราะการใช้สิทธิ์พวกนี้มันก็ต้องให้ทุกคน
อืม อืม
ถ้าเป็นเป็นบัญชีสร้างปู่อย่างที่ผมบอกก็คือ เราได้ลงมือทำไปแล้วนะครับ
ถ้ามันไม่ไม่ผิดวัตถุประสงค์ที่เขาให้มานะครับมันก็เขาใช้เกินไปแล้วแล้วจะทำยังไง
อืม ครับ ครับใช่ใช่ครับ
ส่วนนี้ของของผมขอถามป้าแตนอีกหน่อยก็คือว่าที่เออเขาบอกว่ามันมันไม่ผิดกฎหมายแต่ว่าในเรื่องของสามัญสำนึกอะไรแบบนี้คือบอกว่าเออความรู้สึกผิดอะไรแบบนี้เราเรามีความคิดไงถ้าเราไม่โอนคืนหรือว่าเรายังไม่ปิดบัญชี
จ้ะ ก็ป้าเขาแจ้งเขาแล้วนะตั้งแต่วันแรกที่ ให้สัมภาษณ์ที่ไอสน ปูนใช่ไหม
อืม
ถ้าคุณมีความประสงค์จะเอาคืนเอาสลิปมาแล้วก็โอนให้
ดีดี อืม อืม
เขาบอกเขาส่งมาทางข้อความแล้ว
ก็งั้นก็ให้ให้เขาส่งมาทางพี่ติแล้วพี่ติยื่นใบเสร็จมาให้ป้านะ
มันแต่มันไม่มีการอ่าน
อืมเอาอย่างเงี้ย
คะเอาสลิปมาแล้วป้าคืนให้
รู้สึกว่าติอาจจะมีมีข้อมูลดีนะติเป็นคนประสานให้หน่อยแล้วกันว่าคนไหนที่บอกว่าเอาเงินมาให้ไอ้ที่เรื่องที่ปิดบัญชีถูกไหมที่ปิดบัญชีไปอะว่าโอนเงินให้สำคัญผิดหรือว่าเรื่องอะไรยังไงอะแล้วมาประสานกันทางนี้
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วเอาใบเสร็จมาให้ป้าแล้วสลิปเขา
นะเพราะว่าเธอมาบอกเป็นไม่มีตัวตนอย่างเงี้ยมันมันก็เราก็ไม่รู้จะไปใครยังไงอะนะเออ
ณตอนนี้บัญชีได้มีการ
ยังไม่ได้ปิด
อันนี้เรา
มามาหมายถึงบัญชีที่ที่
ใช่ค่ะที่เขาโพสต์
ที่มีการแอบอ้าง
ใช่ค่ะ
ก็ก็ก็คืออย่างนี้มันก็เหมือนเหมือน
ก็เหมือนที่ทนาย
เหมือนกับว่ามันก็เหมือนกับที่ทนายเขาแนะนำว่าถ้าอยากได้คืนก็คือจะต้องไปแบบฟ้องร้องเอาเอาหรือเปล่า
ให้สัมภาษณ์ไปแล้ว
ไม่ต้องฟ้องครับ
ครับ
ไม่เขาเขาไม่ได้ว่าอย่างนั้นนี่
อันนี้อันนี้ใครใครพูด
ใครพูดพี่ติ
ใครพูด
ท่าน
ใช่ไหม
ท่านท่านทนายออกมาที่พูดตอนแรก
ถามกันยืนฟังอยู่
ทนายไม่เคยพูดว่าให้ฟ้องร้อง
เออไม่ไม่
ขอให้มีหลักฐาน
ก็บอกว่าให้นำสลิปมาแค่นั้นเอง
ครับหลักฐานการโอน
เลขบัญชีตรงกันชื่อตรงกันโอน
เออครับ
คือคือเราจะไม่ตัดปัญหาด้วยการปิดบัญชี
ใช่ค่ะ
คือมันเป็นบัญชีลูกค้าธกสอ่ะ
คือคือณตอนนี้แม่ก็จะปิด
อืม
เป็นเป็นลูกค้าธกสไปปิดแล้วปิดแล้วเปิดมันก็มันก็มีค่า
แล้วตอนนี้ยังมียอดโอนเข้ามาไหมครับ
ก็ไม่มีนะคะมีอยู่มีอยู่เอ่ออะไรนะเก้าสิบห้าสตางค์
เรา เราเราไม่ได้เช็คนะ ยี่สิบเก้าสตางค์หรือเปล่า
แล้วพี่ติโอนล่าสุดเท่าไหร่
อืม
ยี่สิบเก้าสตางค์มา
ใช่ใช่
พี่ไปทำได้ยังไงยี่สิบเก้าสตางค์
มันมันมีเศษอยู่แค่นั้น
ก็มีแต่ยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์ มีมีการอัปเดตสมุดหรือยัง
ก็ไปเอา statement มาแล้วนะคะทนายท่านบอกว่าให้เตรียมหนังสือมาด้วย
เขาจะเปิดเผยตัวเลขได้
ก็อยู่ที่บ้านนะจ้ะก็พยานป้า
ตัวเลขคร่าวๆที่จำได้
ไอ
คร่าวๆ
ไม่ได้ดูเลยค่ะ statement มาแล้วก็ ให้ทนาย ดำเนินเรื่องตรงนี้ไป
อืม
โอเค ค่ะเมื่อวานสัมภาษณ์กันเต็มเลยแต่ถ้าพูดก็ยาวอะวันนี้เอาต่อนะคะ
เอามีเรื่องอื่นอีกไหมนอกจากเรื่อง
แม่คะงั้นขอแม่กับพ่อว่าณตอนนี้เรายังมีความกังวลในเรื่องของคดีน้องชมพู่บ้างไหม
มีอะไรไหม
ก็ไม่ได้กังวลครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทางผมเองก็ได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่มาโดยตลอดนะเราก็ไม่ได้มีการหลบหนีไปที่ไหนครับ
อืม อืม
มีความกังวลเกี่ยวกับยุทธการของคุณอัจฉริยะบ้างไหมครับว่าเขาจะ
ยุทธการ